คนซื้อพอใจก็
อ่ะนะ
ได้ค่ะแม่
อ่ะนะถ่ายคลิปแล้วนะ
ได้จ้ะ
เอามา
โอเค
อันนี้ เอามีดไปไหนล่ะ
<laughs>
เอามีดหายอีกแล้ว
วันมีดแม่ล่ะ
นี่ไงมา อันนี้ลูกสาวมาไกลด้วยเดินทางกว่า 100 กิโลอ่ะ
<laughs> ใช่เพื่อมาหาแม่เลย
เพื่อมาหาแม่เลยได้บอนวันนี้เมื่อวานนี้ได้บอนมา แบ่งกันคนละต้น ไก่อะไรนะไก่เศรษฐี จับมาจากตลาดนัดเมื่อวานนี้ ตั้งใจว่าจะเอามาทำพันธุ์เจอคน เขาบอกว่าอะไรนะคนว่าหวงหวงมาเจอคนพูดดีเข้าไป
ไปละ
ไปแล้วไปอยู่กับเขานะลูกนะ
<laughs> อุ้ยแม่ลากสวย
สวยสวย เอาไปแบ่งกันทำพันธุ์ ของมีต้นเดียวอ่ะจำไว้นะจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋าเด็กๆทั้งหลายที่ไปซื้อบอนนะลูก ถ้าไปจะไปซื้อบอนบ้านไหนที่เขามีต้นเดียวอ่ะเราต้องมีสัญญาใจกับเขาลูกเขาถึงจะขายให้เราต้องแบ่ง หรือไม่งั้นก็ต้องบอกเขาว่าได้ลูกแล้วเราจะเอาไปคืนต้นหนึ่ง คืนไม่คืนกันแล้วแต่เราแล้วตอนนั้นนะ แต่นี่ยายพินตั้งใจว่าจะเอามาทำพันธุ์พอดี ลูกหลานมาหาดีใจ ใบขาดไม่ต้องไปใส่ใจนะลูก
ได้ค่ะแม่
อันนี้ไปผ่าไง
อันนี้หนูไปผ่าไปทำไปต้นแม่
อ๋อ แม้เมื่อกี้ยังบอกว่าจะเอาไปเลี้ยงเลย
จะเลี้ยง
เลี้ยงด้วยผ่าด้วยเลย
เลี้ยงด้วยผ่าด้วย
จอมตัวมากจอม
พอตัดสินใจให้แล้วบอกหนูไปผ่าเหมือนกันเลยเนี่ยได้คนถูกใจ
เอาไปจอม
เอาไปจองมาแต่เราว่าได้หัวอยู่นะเนี่ย
ใช่แม่ดู
น่าจะได้
หนูขอซูมใกล้
ขอซูมใกล้ๆอ่ะ ถ่ายเป็นวิดีโอเดี๋ยวลงคลิปนะเนี่ยถ่าย YouTube อยู่เนี่ยมาวานนี้มีคนมาขอหัดถ่ายไอ้นี่หัดผ่าบอน
ๆอืม
แต่บอนเนี้ยมันจะไม่เหมือนบอนที่เราเลี้ยงไงบอนที่เราเลี้ยงข้างนอกอะมันจะแข็งแรงบอนอย่างเงี้ยมันจะอย่างเงี้ย
เลี้ยงในตู้เหรอยายอย่างนี้
อีเนี้ยซื้อมา
อืม
อ๋อ
จับมาเมื่อวานนี่ตลาดนัดสิงห์บุรีเนี่ย
เท่าไหร่แม่
1,700เนี่ย ไม่โกหกหรอก
อ๋อเอาเรื่อง
อันนี้เราไม่มีไงเราอยากได้อะ
แล้วก็ต้องซื้อ
อยากได้ก็ต้องซื้อมา ตัดรากเลยเนาะถึงไงเราก็ผ่าอยู่แล้วเนาะ
ครับ
ค่ะแม่
เพราะของยายพินก็ผ่าเพราะรากอันนี้มันก็ไม่มีคุณภาพแล้วเนี่ย
อ๋ออืม
ถ้าเราจะผ่านะ
ก็คือล่าแบบนี้มันไม่ได้ใช่ไหมแม่
ไม่ได้ถ้าเราผ่าถึงไงมันก็ฝ่ออยู่แล้วเราเอารากใหม่อยู่แล้ว
จ้ะ
เขาเลี้ยงด้วยน้ำยาเห็นไหมเนี่ย
อ๋อ
มีกระรากหัวมีเขี้ยวหรือเปล่าไม่รู้
มีเห็นแบบแบบแต่เคี่ยวนิดนึง
เขี้ยวนิดนึงอ่ะมา
เอาอ้วนช่วยแม่ถือ
อ่ะมาแบ่งสมบัติกันนะมาบ้านยายพินมันน่ารักอย่างนี้แหละ โอ้เขี้ยวติดมาตรงนี้นิดนึงรอดนะเนี่ย
เคี่ยวนี่แหละเคี่ยวนิดนึง
นั่นละ
เอามาแบ่งกัน
ก็ยังโอเคอยู่นะมีเขี้ยว
ลองโอเคอยู่อ่ะ
แล้วแต่ยายเลือกก่อนเลย
ให้ยายเลือก
เอามา อีนี้ถ้าเอาอีนี้ไปนะยายเอา700ยายอีนี้1,000
เอา
สองหน่อพอไหมพอกันไหม
แล้วแต่ยาย
เอา
จะเอาไหน
ยายอยากได้
นี้ไปยาย
เก็บไว้
ไหนหนูให้หนูให้
ยายจะเก็บ
ก็เอา700นะให้ไม่ให้ก็เพราะยายได้หัวใหญ่หน่อย
โอเค
โอเค
นะหัวเล็กหน่อยนึงเนี่ย
ได้แม่อ่ะ
ได้
นะจ๊ะแบ่งสมบัติกันยุติธรรมนะ
ได้
ยุติธรรมเลย
ก็ตามนั้นแหละยาย
ยุติธรรม มา โอเคมา น่ารักมาก
อุ้ยแม่แยกเร็วมาก
อืม
แค่นี้นะเดี๋ยวจะผ่าก่อน
โอเคหนูปิดเลยนะแม่
ยังไม่ต้องปิดเนี่ย
โอเค
มา
อุ๊ยดูแม่ผ่าอ้วน
เนี่ยเมื่อกี้ยังเป็นกอสวยงามเนี่ยบอกแล้วเป็นบอนยายพินต้องอดทน
<laughs> หัว
แต่ไอ้พวกนี้มันเลี้ยงน้ำยามันจะไม่ค่อยมีเขี้ยวเห็นไหม
อืมอืม
อืม
เขี้ยวมันจะน้อย ผ่าได้ป่าวะได้สิมันต้องได้เราไม่ต้องไปเสียดายเลยใบสวยๆเนี่ย
อ๋อตัดออก
ตัดออกเลย แค่นี้พอละ
จอม
อ๋อ
นี่แหละ ผ่าวิธีการผ่าก็ไม่ได้ยากอะไรเลยนี่ผ่าไปเลยโอ้มีเขี้ยวอยู่ได้หลายต้นอยู่ลูกคุ้ม
คุ้ม
คุ้มคุ้มคุ้ม
ส่วนมากเลี้ยงไอ้ร้านเขาจะเลี้ยงน้ำยาใช่ไหมแม่
หัวละ นี่เขาเลี้ยงน้ำยามาไงเนี่ยตาเนี่ย เลี้ยงชิ้นใหญ่ๆในกันมันตายหัวมันฝ่อไหมเนี่ย
อืม
อืม
หัวมันไม่แก่งเหมือน
บอล
อืม
บอนเรา
แก่
มันไม่แก่เหมือนมันไม่แก่งเหมือนบอนบ้านเราเนี่ยเห็นไหม มา แค่นี้พอละเดี๋ยวกันมันตาย ผ่าชิ้นใหญ่ๆแล้วเราไม่รู้
อืม
เดี๋ยวเวลาเดี๋ยวอีตัวนี้มีหัวไหม อุ้ยหัวมันก็พอได้นะเนี่ยอุ้ยเปื่อยวะเนี่ย
มี
มีแม่อุ้ยแต่
มีโอ้บอลอายุ บอลหวน
บอล เปื่อยหมดแล้วเนาะเขาเลี้ยงอะไรเพ
ใช่
อืม
อร์ไลท์เขาใส่เพอร์ไลท์ อ่ะแทงเลยแค่นี้มา คุ้ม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 ตอนนี้เราก็มีไก่อันนี้เนี่ยถ้าเราห่วงไว้คนเดียวก็ มีคนเดียวแต่เนี้ยเรามีด้วยกันทั้งคู่แล้วมา
ใช่เรามีด้วยกันทั้งคู่นะ
มีด้วยกันทั้งคู่อย่างเงี้ยคบกันได้นานเนาะ
นานแม่
นะอย่างเงี้ย โอเค ล้างปูแดงใช้ได้เรียบร้อยเสร็จแล้วยายพินเนี่ย
อ๋อ
ไม่ต้องถามว่าแพ้บอลคันไหมไม่คันแล้ว
เร็วมาก
เสร็จแล้วเนี่ยเรียบร้อย
อืม
มืออาชีพรอดเป็นร้อยเน่าเป็นพันนับไม่ทันเป็นกอง
<laughs>
นี่แหละยายพินยูทูบเบอร์ตัวดำอ่ะมา
โอเคค่ะแม่
มา ปึ๊บ